เรากำลังจะเดินทางไปรับไก่ไข่ค่ะ เฮ้ย นี่ไง
ใช่ใช่ใช่มีไก่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าครอบครัวหมี Channel ที่เหมาะกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะ และวันนี้ค่ะก็ตามสัญญานะคะก็คือเรากำลังจะเดินทางไปรับไก่ไข่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสมาชิกร่วมเดินทางนะคะ ก็มีคนไปเป็นเพื่อนได้แก่คนแรกค่ะ
สวัสดีครับเติ้ลครับทาดา
และคนถัดมาก็คือ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปรับไก่สาวนะคะ ขอถามแบบรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องไปเลี้ยงไก่ไปอุ้มไก่
ตอนอยู่ต่างจังหวัดอะเคยมีเห็นไก่จุ๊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 แต่ว่าเป็นมารับมาเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือตื่นเต้นใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ
เห็นภาระในอนาคต
ไก่ที่เราจะเดินทางไปรับเนี่ยอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเนาะวันนี้
เราหาญาติเทียมอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยข้างๆเนี่ยเขาใช้ไหม
ที่รัก
มันเป็นของเขาไม่ได้
ที่รักมันของคนอื่นเขาไปสอบพอ
หาลุงพล
วันนี้นะคะ challenge ของเราก็คือ ให้ทุกคนสลับกันพูดสุภาษิตที่มีคำว่าไก่
โอ้
ถ้าเกิดใครคิดได้นะคะนักเก็ตไก่นะคะจากแมคโดนัลล์นะคะ รับไปเลย1กล่องค่ะ มาคนแรกเติ้ลเริ่มค่ะ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเราล่วงรู้ความลับของกันและกัน ฉันรู้เธอเธอรู้ฉันเรารู้กันและกัน
ถัดมาค่ะ
ไก่
นันค่ะ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ตาม
เอ้ยอ่ะตอบแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะ คนเราอ่ะจะสวยจะงามเราก็ต้องแต่งตัวไว้ก่อนมันถึงจะดูดีถึงสวยแล้วก็ต้องสวยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก
งงเป็นไก่ตาแตกนะคะ ก็คือ
ไก่รองบอล
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ได้
ลูกไก่ในกำมือ
สมภารกินไก่วัด
ใช่ปะไก่วัดลายมือไก่เขี่ย
พนันมันไว้ก่อน ปล่อยไก่
ปล่อยไก่ ปล่อยไก่แปลว่า
แปลว่าเนี่ยเขาอินเสิร์ตด้วยโชโง่
เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ
ไก่อบโอ่ง
อันนั้นของกินแล้วแม่
ดูหิวหมดแล้วยังอ่ะ เมื่อกี้ใครได้เยอะสุดอ่ะ
เติ้ลยังมีอีกในหัว เชือดไก่ให้ลิงดู
เออ
ถ่ายอะไรถ่ายเห็นแต่ฟันเนี่ย ถ่ายอะไร
ไก่ย่าง5 ดาว คือสมองตายอมแพ้ค่ะ
พี่ชายมีไหมก็มีอีกไอ้เติ้ลไปเลย
ให้เติ้ลเถอะ
อาปากนี้ก็เห็นลิ้นไก่
โอเค คนที่ชนะก็คือ
ไตเติ้ลเดอะมันคิด
น้องไตเติ้ลค่ะ
ได้ไปเลยนักเก็ตไหนอะ
นี่อยู่นี่นักเก็ต
ไม่สุดท้ายก็แบ่งกันอยู่ดีอะ
แล้วมันหลุดเดี๋ยวหนูดูให้
ไหนว่าเรากินคนเดียวไง กินนักเก็ตเหรอโป๊ะนะ แต่ว่าคนชนะกินไง อะไรอ่ะ
ก็แบ่งๆกัน
โป๊ะนะ
คือที่นี่อ่ะเขาเหมือนจะบูชาไก่ คือจริงๆแล้วเขาให้จุดสังเกตก็คือมีรูปปั้นไก่อยู่ข้างหน้า
ตัวนี้นะพี่ <laughs> เออ
นี่มีสีอ่อนตัวนึง นี่
นะ
เดบิวต์เดบิวต์
ตัวนี้ครับพี่
อุ้ยน้องไม่อยากไปอ่ะ น้อง
อุ้ย
โอ้
มึงกล้าอุ้มไหมกูจะอุ้ม
ว้ายตกใจแน่ๆเลยตกใจแน่ๆเลย นี่ดูคนนี้
มาลูกมา
มากับพี่นัท
โอเค
วางเลย
อ่ะลูกอ่ะ
รวบใช่อุ้ยน่ารัก
หนึ่งสอง เฮ้ยน่ารักดี
เอ้ย
เฮ้ยยังคออันนี้บ้านใหม่
หนึ่ง
งงไม่กล้าเดินไม่กล้าเดิน เดินเลย
ยังไง
ไม่กล้า
2 hours later.
คือมันนิ่งกว่าที่คิดเนาะ
ยังกลัวมากอะ
น้องกำลังตกใจ
ไม่มีใครกล้าเดิน
เดินสิลูก
เวลาหยุดไว้
คือขาคือจะกล้าแต่ไม่กล้าก้าวนะ
ขี้แล้วหนึ่งดอก
KFC
ขี้แล้วหนึ่งดอก
ไหนอะ
นี่ไง
ท่านอึไหม
เดี๋ยวเรามาซูมดูขี้ไก่ก้อนแรก ในบ้านใหม่กันนะครับ
น่ารักตัวสวยอ่ะ
ขี้ไก่ก่อนเลย
นี่คือขี้ไก่ก้อนแรกออกมาจากตูดของน้องชาลี นี่
เป็นความภาคภูมิใจของแม่แม่
ดูได้ทั้งวัน
ไม่ มันนี่ไง
เหมือนแบบว่าบ้านสังคมสงเคราะห์ รับเด็กอุปถัมภ์ก็คือแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ จะเรียกเป็นเล้าไก่ก็ได้บ้านไก่ กรงไก่ก็คือแล้วแต่จะเรียกนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าแนวคิดของทรายแล้วก็สามีเนี่ยก็คือว่า
ก๊
เรา
อปฝรั่งแนวคิดของเราคือก๊อปฝรั่ง
inspire เลย
นะฮะ Copy and Paste Reverse Engineering